เจ็ดโมงนิดๆนะครับเจ็ดโมงกับอีกสามนาทีนะครับที่ เมืองอนุวงศ์แขวง Xaysomboun บรรยากาศยามเช้านะครับ ยังหนาวนะครับยามเช้าๆนี่นะครับ Xaysomboun ยังหนาวนะครับ ตอนกลางคืนก็ ไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับไม่ต้องพูดถึงแอร์นะครับเย็นสบายนอนดีนะครับ เมืองนี้อากาศดีนะครับเพราะมันอยู่ที่สูงนะครับเมือง อนุวงศ์ตัวแขวง Xaysomboun นี้นะ ก็ได้เวลาไปการนะครับเขาก็ ไปทำงานกันแล้วนะครับ สายน้ำจั่ง ตอนมา Xaysomboun ครั้งแรกมันจะเป็นจะเป็นขัวเก่าตรงนี้นะครับ ถ่ายมุมนี้แบบ มันจะสวยมากเลยนะฮะถ่ายมุมนี้นะแต่ก่อนมันจะยังไม่มีเขายังไม่ทำเขื่อนกั้นเนาะ แต่ก็สายไฟมันก็ระยงระยางอยู่นะ แต่ตึกสีขาวๆเนี่ยนะครับ มันโดดเด่นมากเลยนะครับสายหมอกคลอบ้อ สวยงามนะครับ แปดปีที่แล้วมั้งนะครับ แปดปีที่แล้วนี่เขายังห้ามถ่ายคลิปอยู่นะ แต่ว่าผมก็ แอบนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับใช้คำว่าแอบถ่ายลงไปลงนะครับ ในกลุ่มคนไทยเขาพากันตื่นเต้นกันใหญ่นะครับ ก็ถ้าเขารู้ความจริงย้อนหลังก็ก็จับไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แต่มาถ่ายเพราะว่ามันสวยนะครับมันมันเป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะครับตอนโน้นไปถ่ายลงก็มีคนตามรอยมาเยอะ บางคนก็โชคดีบางคนก็โชคร้าย <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่านั่นคือเรื่องอดีตนะครับปัจจุบันก็ใครอยากมาก็มาได้สบายนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ คือแต่ก่อนมันก็ยัง อะไรล่ะ ยังห้ามอยู่นะครับ เพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงแต่ก่อนยังมีปัญหาเรื่องมงเจ้าฟ้าอยู่นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ นะครับ เอาหนุนหลังนะครับ ดังนั้นมันก็ยัง มีปัญหาอยู่ แต่ทุกวันนี้ปัญหานั้นก็หมดไปแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นๆนะครับ ปลายเดือน กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักว่าอย่างนั้นนะ เอ้ยควันออกปากอยู่แล้วเนี่ย บ่งบอกว่ามันยังหนาวอยู่นะครับ จริงๆถ้ามาเดือนหน้าเดือนมีนาก็ตอนเช้าๆก็ยังเย็นนะครับอากาศก็ยังเย็นอยู่แหละครับนะฮะ อ่ะ ก่อนจะไปกินกาแฟก็เดี๋ยวพาเลาะบรรยากาศ พาเลาะชม เมืองอนุวงศ์ยามเช้านะครับชมบรรยากาศนะครับ สักหน่อยนึงนะครับ คือ มาเมืองนี้เนี่ยก็ ถ้ามาหน้าฝนก็จะแบบหนึ่งมาหน้าหนาวก็จะแบบหนึ่งนะครับหน้าร้อนก็ แบบหนึ่งนะครับ หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะ โปรเจกต์หนีร้อนมาพึ่งเย็นนี้ก็เริ่มต้นที่ Xaysomboun นะครับ แต่ผมจะนอนที่ Xaysomboun สามวันนะครับ จากนั้นก็จะไปนอนที่ เชียงขวางอีกสัก สามสี่วันนะครับ โอ้โอ้โอ้อีนางน้อย ขี่รถตัดหน้าแล้ววะเนี่ย แล้วก็ไปจบที่หัวพันอีก นะ หัวพันนี้ก็อย่างน้อยก็น่าจะสักยี่สิบวันแหละครับดูแล้วนะครับ เป็นเดือนแหละครับ แล้วก็อาจจะไปเวียดนามด้วยแต่ว่าที่พูดนี้ยังไม่รู้ว่า <laughs> ต้องดูกำลังทรัพย์ด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพูดพูดพูดไปนี่เงินหมดก่อนเดี๋ยวก็ซวย เนี่ยเขาพอไม่มีฝนเขาก็จะจูดนะอันนี้มันหมอกเทียมนะฮะเนี่ย คือควันนั่นแหละครับ ก็เลยดูสวยอะ <laughs> แต่อากาศเย็นนะครับ หมอกจางๆหรือควันอ๋อ ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ครับน่าจะเป็นสายหมอกนะ แต่มันจะมีควันไฟผสมด้วยนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าหมอกแท้หรือหมอกเทียมนะครับก็เป็นว่ามีทั้งหมอกแท้และก็หมอกเทียมแล้วกันนะครับ อันนี้สายอะไรเนี่ย <laughs> ไอพ่นเหรอ นี่นะฮะ นี่ตลาดน้อย สบายดี ไม่มีอะไร ให้ช่วยซื้อนะครับ มีแต่ผัก ก็พาชมบรรยากาศนะครับ หมอกจางๆและควัน เนี่ยควันไฟด้วยนะครับ คิ้วหูดังนะฮะภาษาลาวว่าคิ้ว แต่เมื่อวานนี้โอ้ มันหมอกลงหนา มันไม่มีแสงแดดเลยนะครับหนาวนะเมื่อวานนี้ขี่รถแบบจน ปวดคิ้วอะครับ คือหนาวมากเลยอะ จนต้องหยุดนะแล้ว แหม บรรยากาศก็ดีดีนะครับ เหมาะสำหรับคนมารับ ต้องการรับความหนาวเย็นนะครับหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับก็ มานั่งชิลชิลรับอากาศเย็นๆสายๆมาก็ลมพัดวอยๆนะครับ มันมีร้านคาเฟ่แล้วทุกวันนี้นะครับก็นั่งได้นะครับ ถ้าอยากจะเลาะก็เช่ามอไซค์เลาะอย่างอย่างผมเช่าเนี่ยนะครับที่เฮือนพักภูผาหมอกนะครับ บอกว่า เอกคนเดินทางแนะนำมา แต่ก็ไม่ได้ส่วนลดหรอกครับ <laughs> เพราะว่าที่พักเขาก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วนะครับแสนห้านะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นี่อาจจะราคาอาจจะแรงหน่อยนะ สาวน้อยไปโรงเรียนแล้วคนสวย สาวน้อยมงจะน่ารักนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงหลานสาว เลี้ยงไอ้ซินดาดหรือหมูกระทะเนี่ยแหละ หน้าเนี่ยผมจะมีหลานฮักอยู่หลายคนนะครับ เขาทำตึกแถวอยู่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะแต่ว่าตรงโน้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วถัดไปแล้วก็คือเฮือนพักนะครับยังไม่เสร็จ ฝั่งโน้นน่าจะโรงแรมนะ น่าจะโรงแรมนะครับ อันนี้คือหอหลักเมืองนะครับ อ่ะวนมาวนไปก็ไปที่ร้านกาแฟครับ เพราะว่านี่ทำเลดีนะเนี่ย อ่ะร้านคาเฟ่ร้านนี้นะครับ อากาศยามเช้าสดชื่นเดี๋ยวมากินกาแฟร้อนนะครับ มาร้านกาแฟร้านคาเฟ่ สาวน้อย เมนูอย่างแนะนำสาวน้อย
ตามเมนู
เอามา มีทุกเมนูแซ่บทุกเมนูป่ะ <laughs> เอาอัน อ่ะ ลองเบิ่งเมื่อวานนี้กินกาแฟดำไปแล้วเอาลาเต้ ลาเต้ฮ้อนเด้อ เมื่อวานกิน ไม่ใช่กาแฟดำลาเต้เย็นโอ้โอเคอยู่เด้เมื่อวานเนี่ยรสชาติผ่าน เปิดมาเฮิงแล้วบ่นี่เปิดมาดนแล้วบ่
สองสามเดือน
นะหากระเปิดเนาะ <laughs> อ่าโอเค แถวหอหลักเมืองนะครับ กว้างขวางอยู่เด้ ร้านคาเฟ่นะครับ ชื่อ Xaysomboun คาเฟ่นะครับ ก็จะมีคาเฟ่อยู่สองสองฝั่งโน้นตรงโน้นก็หัวมุมโน้นก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันนะครับตอนนี้ฝั่งนี้คาเฟ่นะครับก็เลือกเอานะครับแต่ร้านโน้นผมยังไม่ ยังไม่เคยไป ไปลองนะครับเดี๋ยว ว่างๆจะไปลองนะครับ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ นะครับ ลาเต้ ลาเต้ร้อน อาจจะไม่เหมือนในภาพนะครับ แต่เมื่อวานกินลาเต้เย็นไปถือว่าผ่านนะครับ Xaysomboun คาเฟ่นะครับ ก็จะมีร้านกาแฟแบบนี้อยู่ที่โรงแรมนิวซีแลนด์อยู่แต่ไกลออกไปหลายกิโลอยู่นะครับต้องมีรถ ส่วนตัว แล้วก็ที่หอหลักเมืองนี่มันมีเฮือนพักเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็มาพักแถวๆนี้เยอะอยู่แล้วครับตอนนี้นะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นเฮือนพักภูสีผมมาครั้งแรกผมก็พักที่ภูสีนะครับ แล้วต่อไปนี้ก็จะเนี่ยฮะ ก็จะเฮือนพักนี้เสร็จโรงแรม นักท่องเที่ยวก็จะมาออนตรงนี้แหละครับการเปิดคาเฟ่ไว้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ทำเลดีเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ สาวน้อยมงกำลังเดินไป โรงเรียนนะครับ อนุวงศ์นี้เป็นเมืองที่มี ชนเผ่ามงเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเนี่ย หน้าตาจะดีมากๆเลยนะสาวบ้านภูหัวช้างเนี่ยนะครับ เราพูดถึงเรื่อง ความสวยงามนะครับไม่ได้หมาย บ่งบอกถึงอย่างอื่นนะหมายถึงว่าผมถ่ายคลิป ลงไปเวียงจันทร์เนี่ยเจอแต่สาว Xaysomboun แล้วคลิปนี้ปังมากๆเลยนะเป็นหลักล้านวิวนี่หลายคนเลยนะครับ แต่ก่อนก็ไม่มีอะไรนะครับทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะฮะ กินกาแฟเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็กินข้าวแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวขาหมูไม่รู้เปิดหรือยังนะครับเนี่ย บริเวณนี้แหละครับ ตรงหอหลักเมืองนี่แหละนะครับโอ้ มาเจอร้าน ข้าวขาหมู เดี๋ยว จะกินข้าวขาหมูก่อน ว่าสิแซ่บบ่ <laughs> หอหลักเมืองนี่แหละครับ นอนก่อนที่จะชิมก็ต้องถ่ายหน้าตาให้ดูก่อนนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว ทดสอบทีนี้นะครับ ทดสอบว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน <laughs> โอ้ โอ้ไม่น่าเชื่อว่า Xaysomboun จะมีร้านแบบนี้นะ ผ่านครับผ่านผ่านนะ อืม โอเคเลยแล้วเนี่ยอร่อยครับแซ่บ โอ้บัดได้แท้ละเป็นลูกสาวอัน พ่ออยู่เฮือนพักภูผาหมอกเนาะ
แม่
พ่อมันบ่เคยเว้าจักเทื่อว่าลูกสาวนี่มาเฮ็ดร้านอาหารอยู่นี่นะโอ้ แซ่บอีหลีเด้ แซ่บอันข้าวขาหมูนี่แซ่บ
ขอบใจ
แล้วนอกจากข้าวขาหมูแล้วมีมีอีหยังเนี่ย
มี ถ้าช่วงนี้มันมีใบกะเพราบ้านเรามันมีแต่ว่าคันมีก็มีผัดกะเพรา
อืม
ข้าวเปียกเฝอ
อืมอืมแต่ว่าก็แซ่บ อยู่แถววงเวียนเนาะ
แม่น
ไปบ่แม่นอยู่แถวในหอหลักเมืองเนี่ย
ก็หน้าหอหลักเมืองเลย
เอออยู่นี่แหละหอหลักเมืองนี่แหละ นะไผพันไผพันมากก็อุดอย่าลืมมาอุดหนุนนะ
โอ้เดี๋ยว
คอนเฟิร์มยืนยันว่าแซ่บ